ข้าราชการคือบุคคลซึ่งรับการบรรจุแต่งตั้งให้รับราชการ ปฏิบัติหน้าที่และรับเงินเดือนในกระทรวงทบวงกรมต่างๆ ข้าราชการพลเรือนสามัญคือข้าราชการที่ปฏิบัติหน้าที่ราชการในกระทรวงทบวงกรมฝ่ายพลเรือนได้รับการคัดเลือกเพื่อบรรจุแต่งตั้งตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ชุดเครื่องแบบข้าราชการเป็นสีกากี คือสีของดินของฝุ่น ข้าราชการต้องติดดิน ออกพื้นที่ไปรับฟังปัญหาและแก้ไขปัญหาของประชาชน จังหวัดหนองคายได้คัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้เป็นแบบอย่างที่ดีจำนวน สาม คนเรียบร้อยแล้ว ประกอบด้วย นายเดชวิชัยพิมพ์โคตร ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคหนองคาย นายณัฐพงษ์ตุ้ยกุลนา รองผู้อำนวยการโรงเรียนเสริมพิทยาคม และนางนฤดีทิพย์สุด พยาบาลวิชาชีพเชี่ยวชาญ โรงพยาบาลหนองคาย ซึ่งทุกคนมีความรู้สึกดีใจและภูมิใจ ที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับประเทศในครั้งนี้
ครับผมรู้สึกดีใจ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างที่สุดที่ได้รับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นนะครับ
นะครับมีความรู้สึก
ด้วยความ
ประทับใจแล้วก็ภูมิใจนะครับในผลการพิจารณาการคัดเลือกในการรับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ รู้สึกเป็นเกียรติกับตนเองและวงศ์ตระกูลเป็นอย่างยิ่งครับ
ตัวเอง รู้สึกภูมิใจและดีใจ มากๆในชีวิตของข้าราชการคนหนึ่งนะคะ ยอมรับว่ารางวัลนี้ไม่ใช่รางวัลของตัวฉันเองเป็นรางวัลของหน่วยงานเป็นรางวัลของวิชาชีพพยาบาลของเราที่ได้ รับคัดเลือกต้องขอบคุณผู้ป่วยและญาติขอบคุณทีมงานทุกท่านที่เราร่วมกันสร้างผลงานชิ้นนี้มาขอบคุณนะคะ
สำหรับแนวทางการทำงาน การครองตน ครองคน ครองงาน ของแต่ละคน จนทำให้ได้รับการคัดเลือก เป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นในครั้งนี้ ก็มีแตกต่างกันไป
ครับแนวทางการปฏิบัติงานของผมที่ยึดมาตลอดก็คือทำงานด้วยหัวใจครับ มุ่งมั่นในส่วนของเป้าหมายของหน้าที่ของงานที่ได้รับผิดชอบให้ประสบความสำเร็จให้ดีที่สุด โดยโดยที่คนรอบข้างนั้นจะต้องมีความสุขไปด้วย
สำหรับการปฏิบัติหน้าที่ให้ประสบความสำเร็จนะครับซึ่งความสำเร็จเนี่ยนะครับมีหลากหลายด้านด้วยกันแต่ในที่นี้กระผมเนี่ยนะครับมุ่งการปฏิบัติงานลงสู่ผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับเพราะกระผมมีความเชื่อว่าผู้เรียนทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้เต็ม
ถ้าสรุปแล้วว่าในการ หลักในการทำงานของตัวเอง ก็คือ การทำงานให้ได้ตามมาตรฐานและเหนือมาตรฐานอันนี้สำคัญมาก
นี่คือหนึ่งแบบอย่างแนวทางในการทำงานของข้าราชการพลเรือนดีเด่นที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับทุกคน สามารถนำไปเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติงานของตน ให้ประสบผลสำเร็จตามที่มุ่งหวังได้ ซึ่งเป้าหมายสูงสุดของข้าราชการพลเรือนนั้น คือการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน เพื่อสร้างสังคมที่ดีและประเทศชาติเจริญก้าวหน้าต่อไป
หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวง แห่งไทย